ข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับมาอยู่กันที่จุดเกิดเหตุบริเวณ ถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้านะครับเยื้องกับทางโรงพยาบาล ศูนย์แพทย์รังสิตนะฮะล่าสุดนั้นสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่มีการนำรถออกไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ที่จังหวัดอ่างทองผู้ชมครับ ทางด้านของโชเฟอร์เนี่ยมามอบตัวแล้วมันจะมีคลิปเหตุการณ์คลิปหนึ่งผู้ชมครับคลิปที่ เป็นนาทีที่คนขับรถบัสคันที่เกิดเหตุนั้นได้พยายามที่จะออกมาจากรถตามที่เห็นเนี่ยแหละครับแล้วปรากฏว่า มีการ ไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกนะครับเพื่อขอเรื่องของถังดับเพลิงนะครับมาช่วยเด็กแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยนะครับขณะที่มีเด็กบางส่วนเนี่ยวิ่งหนีออกมาจากรถได้ทันและได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ล่าสุดคุณผู้ชมครับปรากฏว่าที่สภ.วิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองคนขับรถบัสคันนี้ชื่อว่านายสมานครับได้เดินทางมามอบตัวกับตำรวจนะครับแล้วก็เข้าควบคุมตัวเอาไว้ก่อนที่จะนำตัวขึ้นรถยนต์สีดำมุ่งหน้าไปที่สภ.คูคตในพื้นที่เกิดเหตุในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีที่ผ่านมาเพื่อจะทำการสอบสวนและก็ขยายผลตามกฎหมายกันต่อไปครับ ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีครับบรรยากาศที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม มีผู้ปกครองนับร้อยชีวิตครับต่างมารอบุตรหลานของตัวเองด้วยใจจดจ่อนะครับนักเรียนกลุ่มนี้จะเป็นนักเรียนกลุ่มที่มารถโดยสารคันอื่นที่ไม่ประสบอุบัติเหตุครับเดินทางมาถึงโรงเรียนตอนประมาณสองทุ่มที่ผ่านมาซึ่งผู้ปกครองทุกคนเนี่ยที่มารอเมื่อเห็นบุตรหลานมาถึงอย่างปลอดภัยก็ต่างเข้าโผกอดด้วยความดีใจบางคนถึงกับร้องไห้กลั้นน้ำตาไม่อยู่กันเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง